Realme ทำการเปลี่ยนเกมการถ่ายภาพบนมือถือ การร่วมมือกับ RICOH IMAGING ที่เต็มไปด้วยการประกาศและความรอคอยนี้กำลังนำเทคโนโลยีกล้อง GR มาใส่ใน realme GT 8 Pro การร่วมมือที่เต็มไปด้วยการประกาศ realme ยืนยันว่าการร่วมมือกับ RICOH IMAGING ไม่ใช่แค่การตลาดที่ง่ายๆ แต่เป็นการร่วมกันพัฒนาที่จริงจัง โดยเป้าหมายที่กำลังจะนำเทคโนโลยีกล้อง GR ที่มีชื่อเสียงมาใส่ใน realme GT 8 Pro โดยเฉพาะ ดี เอ็น เอ ของกล้อง GR การร่วมมือนี้จะนำ ดี เอ็น เอ ของกล้องคอมแพคระดับตำนานอย่าง RICOH GR มาใส่ใน realme GT 8 Pro ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการถ่ายภาพบนมือถืออย่างมาก และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจ Deconstruct the Tech ทีม อาร์ แอนด์ ดี ของทั้งสองฝ่ายร่วมกันปรับปรุง realme GT 8 Pro ในทุกมิติเพื่อแก้ปัญหาของผู้ใช้ที่ต้องการความเร็วและภาพถ่ายที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราได้รับทราบ อัปเกรดระดับฮาร์ดแวร์ กล้องหลักมาพร้อมกับชุดเลนส์ Ultra High Transparency ที่พัฒนาขึ้น โดยร่วมกับ RICOH ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นในการลดแสงแฟลร์ความคมชัดในการแยกรายละเอียด และค่าความบิดเบือนที่ต่ำ ซอฟต์แวร์และประสบการณ์ผู้ใช้ มาพร้อมกับโหมด RICOH GR Mode ที่ให้ผู้ใช้ประสบการณ์การถ่ายภาพแบบเดิมๆของ RICOH GR รวมถึง Snap Mode สำหรับการถ่ายภาพสตรีทที่รวดเร็ว โดยให้ความสามารถในการตั้งค่าโฟกัส ล่วงหน้า Classic Focal Lengths และ Viewfinder Mode สำหรับการจัดวางองค์ประกอบภาพ โทนสีและชุมชน มีโทนสีคลาสสิก ห้า แบบจาก RICOH GR และยังมีคุณสมบัติในการปรับแต่งโทนสีตามความต้องการพร้อมกับฟีเจอร์สำหรับชุมชนของผู้ใช้ realme เช่นลายน้ำสไตล์ GR และการแบ่งปันสูตรการแต่งภาพ realme GT 8 Pro จะเป็นการเปลี่ยนแปลงการถ่ายภาพบนมือถืออย่างมาก แต่คำถามคือมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมติดตามการเปิดตัวที่จะมาใกล้ๆนี้